กับน้องตั้มแรกหรือแป้งล่ำครับ โอ้ อะไรครับ โอ้โห โอ้โห น่ารักอ่ะไม่ใช่น้องแป้งล่ำเจ๊เจ๊เจ๊เขา กูชอบคนแก่ ผมมีอีกครับมีอีกมีอีกได้ครับได้ครับ น้องแป้งล่ำมาเลยลูกมาเลยมาเลย ขายดีเนาะ โอ้โห โอ้ โอ้โหลีลาท่าจ่ายตังค์มึงเหมือนหัวงูเลยเว้ย มีครับมีครับน้องแป้งล่ำเอาได้อีกลูกเอาได้อีก โอ้โห ขายดีเว้ย โอ้โห อย่าลืมนะครับ รูปและเบอร์โทรของน้องแป้งล่ำอยู่ที่สันปกนะ ขอห้าเล่มนะครับพี่เอาไปอ่านหรือไปขายต่อครับเนี่ย โอเคครับแหมยังคนนี้ไม่ได้เต้นเลยเว้ยห้าวิหมดแล้วเว้ย ลำดับต่อไปกับ